สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการนะคะ ของน้องมุกนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดทำแผลนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานล้าง ล้างทำความสะอาดตรงที่จะทำแผลก่อนนะคะ ดูน้องมุกก็นะร่าเริงดีนะคะ ไม่แบบไม่ไม่ซึมนะไม่ซึม ช่วงนี้ก็นะยังอยู่ในบ้านนะ เพราะว่าข้างนอกตรงนั้นยังไปมัดไม่ได้นะ เพราะว่าร่มยังไม่มาถึงนะคะ ร่มยังไม่มาถึง เดี๋ยวตอนเดี๋ยวร่มจะมาช่วงบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะเราก็นะจะนะคะหาคะแนนนะทำ ที่อาบน้ำให้กับน้องมุกนะคะ จะได้ไม่ต้องไปถูต้นไม้ข้างนอกนะคะ จะได้ไม่ต้องเป็นแผลนะคะ นี่ก็คือ <laughs> ก็คือที่อาบน้ำของน้องนะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะ ตั้งอยู่อย่างนี้นะ ตั้งอยู่อย่างนี้นะคะ งบงบไม่มีนะ งบประมาณไม่มีนะ งบงบประมาณงบมาหมดหมดนะหมด เดี๋ยวมาดูสาวสวยของเราต่อนะกำลังกินน้ำนะคะ ก็ เหมือนดูดน้ำจากหลอด <laughs> มันดูดน้ำจากหลอดเลยเนาะแต่ว่าเขาก็ฉลาดนะ ตักได้นะ ตักเอางวงตักกินได้ แล้วก็ ใช้สายยางดูดกินเลยก็ได้นะคะ อ่าหมอพร้อมหรือยัง
ครับผมพร้อมแล้วครับผมก็ดูอาการนะครับผมก็ อาที่บวมก็ลดลงแล้วนะครับผม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแผลที่บวมนะคะ ว่าลดลงหรือเปล่านะคะ วันนี้
ยุบลงมากเลยนะครับผมก็ดู
เมื่อวานอ่า เมื่อวานได้ถ่ายเนาะ
เมื่อวานไม่ได้ถ่าย
อ่าเมื่อวานได้ถ่ายให้ดูนะคะ
ไม่ได้เมื่อวานไม่ได้อัปเดตอาการนะครับผม
เมื่อวานได้อัปเดตอาการเลยนะคะมัวแต่ไปวิ่งหายาใหม่นะคะ เดี๋ยว
นี่นะครับผมอาการบวมก็ลดลงแล้วนะครับผม
ก็
นี่นะครับผมตรงที่น้องบวมนะครับผม
ก็เริ่มยุบลงนะ ยุบลงนะคะ ลดลง แต่ก็ เดี๋ยวเราขอนะอยู่ไกลๆสักนิดนะ
โอ้น้อง
เพราะว่าเดี๋ยวหนองกระเด็นนะ ให้พ่อควานทำ โอ้โหหนองเยอะนะคะ หนองเยอะมาก ช่วงเช้าหนองจะออกเยอะนะคะ เพราะว่าอ่าสะสมมาตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ ช่วงเช้าก็จะล้างทำความสะอาดทำแผลแบบ ให้สะอาดสะอาดนะคะ ช่วงเย็นก็หน้าหนองก็จะน้อยนะคะ แล้วก็จะมีมาช่วงเช้าอีก จนกว่าแผลแผลจะปิดสนิทนะ ถึงหนองจะหายนะคะ
มาดูรูครับผม
มาดูรูกัน มาดูแผลลื่นลื่นลื่น
เพล
นี่นะคะแผลที่เป็น
อันนี้ที่ที่บวมนะครับผมเริ่มยุบลงแล้วนะครับ
อ่ะอันนั้นที่บวมนะอันนี้ก็คือแผล
แผลเริ่ม
แผลก็ถามว่าลึกไหมก็ยังลึกอยู่นะคะยังลึกอยู่เพราะว่า
ลึกอยู่นะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดเอาเนื้อตายออกนะครับขูดขูดอ่าฉีดน้ำยิงน้ำนะครับผม ยิงยิงน้ำแล้วก็ให้น้องออกนะครับผม นะครับยิงน้ำเนื้อก็ยังน้องยังยังอยู่มีคราบอยู่นะครับ
เลอะเลอะเหรอเลอะ อ๋อ
น้องยังมีคราบอยู่
ไม่เห็นไม่เห็นนะคะไม่เห็น ต้องมัดน้องดีๆนะเพราะว่าน้องก็ไม่ค่อยยอมให้ทำแผลสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าคุณหมอมาทำก็ไม่ให้ทำเลยแหละ <laughs> ไม่ให้คุณหมอไม่ค่อยให้คุณหมอเข้าใกล้นะคะ ต่อไปนะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็นะจะล้างด้วย
น้ำเกลือนะครับ
น้ำเกลืออีกนะน้ำเกลือ ก็เป็น
น้ำเกลือจากคุณหมอมานะครับผม
ไปเอาจากคุณหมอมานะคะ
โยกกัน
ล้างให้สะอาดแล้วก็จะยัดยานะคะยัดยา
อืม
แผลขนาดนี้ก็นะคะรักษาแบบนานนะคะนานกว่ากว่าจะแบบกว่าจะปิดสนิทนะคะกว่าจะปิดสนิทกว่าจะหายเป็นหนอง
เห็นไหม เย้ยกขา ยกขา นี่ ยกขาเลย
หนีบขาไว้ <laughs> หนีบขาไว้ไม่ให้ล้างนะคะไม่ให้ทำ
น้ำเกลือก็ไปออกครับผม หายานะครับผม
แล้วก็น่าจะเป็นการทายาเพราะควานไป อ่า เอาใส่กระดาษมา <laughs> เพราะว่าจะเป็นการล้วงง่ายนะ
ดูนะครับผม
แล้วก็แปะเข้าไปในที่แผลนะแปะเข้าไปนะแปะเข้าไปในรูสวัสดีครับ แปะเข้าไปในรูแผล
เออนี่
เออนั่นนี่ชอบเอา ชอบเอาหางตีนะทำให้แบบบวมก็ ยุบยุบยุบแล้วก็บวม
ยาสเปรย์มาให้พ่อแล้วลูก
อ่ะเอาเอายาสีม่วงสีม่วงสีม่วงครับ สีม่วง
ครับผม
ครับผม
ลูกมือ อ่ะพ่อ
อ่า แล้วก็นะใช้ยาสเปรย์ฉีดตรงแผลนะคะ
อย่าโม่นะครับผม
บริเวณแผลนะ เพราะว่า
อ่าเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแมลงมาตอมนะ แต่แต่อยู่บ้านไม่ค่อยมีแมลงสักเท่าไหร่นะคะ แมงวงแมงวันก็ไม่ค่อยมีนะคะ
ปล่อยแล้วนะครับผม
โอ้ย สบายเขาเลย
แน่ตีทำไม
ตีละตีละนะ ก็อาการโดยรวมก็คือว่านะคะไม่ซึมนะคะไม่ซึมแผลที่บวมนะคะก็เริ่มยุบลงนะคะแต่ว่าแผลปากแผลก็ยังกว้างอยู่นะคะยังมีหนองอยู่นะคะ ก็ไม่ซึมกินได้ปกติทานได้ปกตินะคะ อ้วนท้วนเหมือนเดิมนะ <laughs> ว่าควานแม่ควานหาให้ได้ทานหรือเปล่านะแค่นั้นแหละนะคะ ก็หญ้าวันนี้ก็นะหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้ไปตัดหญ้ากันนะคะ ก็นะ ช่วงนี้ก็ซื้อแปลงเล็กๆไปก่อนนะเพราะว่าแปลงที่เราไปถามไว้ก็คือว่าคะแนนไม่พอนะไม่พอ ก็นะซื้อเล็กๆนะคะเล็กๆพอตัดไปไม่กี่วันนะวันสองวันสามวันประมาณนี้สองวันนะคะ ก็ให้น้องได้ทานก่อนนะคะ
ดูแปลงที่ว่าอ่า สองพันคะแนนนะครับผม
สองพันคะแนนนะคะสองพัน
เขาเขาบอกว่าสองพันคะแนนนะครับผม
สองพันคะแนนก็เลยไปดูก่อนนะไปดูก่อนก็ได้แบบว่าไม่หนานะไม่ได้ได้ประมาณประมาณ สองรถไหม ประมาณ ไม่รู้ว่าจะถึงสองรถหรือเปล่าไม่รู้ก็นะคะเราก็ต้องเอาไปก่อนเพราะว่า คะแนนเราไม่พอนะคะแนนเราน้อยเราก็ต้องเอาแบบน้อยๆไปก่อนนะคะให้กับน้องมุกได้กินก่อนเนาะ หรือไม่ก็ต้องนะคะไปซื้อนะคะหญ้า หญ้าหญ้าอ่ะเขาเรียกหญ้าอะไรอ่ะหญ้า หญ้าใบข้าวหญ้าต้นข้าวเหมือนต้นข้าวนี่แหละนะคะที่เขาเอามาขายกันเราก็ น่าจะไปซื้ออยู่ที่ ที่เขาปลูกเลยเนาะจะได้เยอะหน่อยนะคะ เผื่อว่าให้น้องมุกทานอิ่มๆนะคะแต่ว่า <laughs> ก็นะอย่างว่านะคะรอคะแนนนะคะรอคะแนน เพราะว่านะไปซื้อก็ไกลนะคะไกลนานๆนานๆให้น้องได้ทานทีก็นะคะ จะได้แบบ จะได้แบบอ้วนๆ <laughs> จะได้แบบตุตะเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเปิดโครงการนะคะทำที่อาบน้ำให้น้อง โครงการที่ทำทำที่อาบน้ำให้น้องนะคะ แบบว่าเวลาคันนะคะ เวลาอะไรก็อ่าเวลาอาบน้ำเวลาคันๆก็จะได้ถูตรงนี้แหละนะคะ เพื่อที่ให้น้องแบบ อ่าสบายตัวนะสบายตัวเอาขัดกี้กลงกี้ใครออกนะ
ได้ได้ ถูตัวถูเนื้อถูตัว
นะ ถูเนื้อถูตัวนะ จะได้ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปอ่าไม่ต้องขั้นนะครับผม
ถู ไปถูต้นไม้นะคะ เวลาไปไหนก็จะได้ไม่ไม่ต้องไปคันถูต้นไม้ก็นะคะจะได้ไม่เป็นแผลเอาเนาะ นะคะ ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ อันนี้ก็โครงการทำที่อาบน้ำให้กับน้องมุกนะคะ
ทำเสาถู
แล้วก็ ทำทำที่อาบน้ำเลยแหละ <laughs> ทำที่อาบน้ำเลยแหละนะคะ ก็ นะคะ อาการโดยรวมวันนี้ก็
ละเริงแจ่มใส
ถือว่า อ่าร่าเริงแจ่มใสนะคะ คุณหมอนะบอกว่ายังไง
ละเริงแจ่มใส
อ่าร่าเริงแจ่มใสดีขึ้นนะคะดีขึ้น
ดีขึ้น ตามลำดับนะครับผม
ตามลำดับนะปากแผล
อ่าที่บวมน้ำก็ลดลง
ที่บวมน้ำก็ลดลงแต่ว่าแผลก็ยังกว้างเหมือนเดิมนะคะยังกว้างเหมือนเดิมนะคะ
เบรกก็ยัง เหมือนเดิมนะครับผมก็ยัง
ยังยังไม่ปิดอ่ายังเขาเรียกอะไรยังไม่ไม่
ยังไม่ตื้นขึ้น
อ่าใช่นะคะ ยังไม่ตื้นขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตอาการให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันนะคะเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหายนะคะ ก็ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ